เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เกมลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าสามแต้มสำคัญด้วยการบุกไปชนะแอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งกับเกมนี้ครับต้องบอกว่าเป็นสามแต้มที่ลุ้นกันเหนื่อยอีกแล้วเพราะว่าเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าวางแผนมาดีจริงๆเกมรุกค่อนข้างอันตรายแถมได้มีโอกาสลุ้นจบสกอร์อยู่หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับดีที่วันนี้เกมรับของเรานะช่วยกันได้ดีมากแต่ละคนโดยเฉพาะอังเดรโอนาน่าที่วันนี้ว่าให้เขาไม่ได้เลยครับมีจังหวะเซฟสำคัญช่วยทีมไว้หลายครั้งราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กควายที่เป็นคู่เซนเตอร์ตัวจริงในเกมวันนี้ก็ทำได้ดีด้วยส่วนเกมรุกรัสมุสฮอยลุนก็ซัดต่อเนื่องเป็นเกมที่ห้าแล้วครับกับสกอร์ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ของทีมเรียกได้ว่ากำลังอยู่ในความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมอีกคนที่จะลืมกล่าวชมไม่ได้เลยนะครับอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ตัวสำรองฮีโร่ในแมตช์นี้ซึ่งนี่ก็เป็นเกมที่สามติดแล้วนะครับที่เจ้าตัวลงเป็นตัวสำรองให้กับทีมและก็มีส่วนร่วมกับประตูทุกนัดแต่เกมนี้คือประตูที่ทำให้ทีมได้สามแต้มเลยครับและกับชัยชนะในทัพสิงห์พยองในแมตช์นี้ก็ได้ทำให้ทีมน่ะเริ่มมองเห็นแสงสว่างประตูสู่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลางๆได้สักทีครับทั้งนี้เรามากันที่รายชื่อตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในเกมนี้กันก่อนนะครับโดยเอริค เทนฮากจะทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์วันนี้ใช้ราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์สองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเป็นคาเซมิโร่จับคู่กับคอบบี้ไมนูสามตัวรุกทางขวาเป็นอเลฮันโดกาไนโชทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดบรูโน่แฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนครับกับเกมนี้ในช่วงครึ่งแรกต้นเกมแมนยูไนเต็ดทีมเยือนถือว่าดีกว่าเจ้าบ้านวิลล่าแบบชัดเจนเลยนะครับมีโอกาสได้โจมตีใส่หลายครั้งแล้วก็ขึ้นนำก่อนจนได้โดยเริ่มจากจังหวะลูกเตะมุมของบรูโน่แฟร์นันเดสและก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์มงชงเข้ามาให้กับรัสมุสฮอยลุนที่หลุดกับดักล้ำหน้าไปจ่อๆไม่เหลือครับแมนยูไนเต็ดบุกนำวิลล่าหนึ่งต่อศูนย์หลังจากโดนนำกลายเป็นว่าเจ้าบ้านวิลล่าก็บุกใส่ได้อย่างต่อเนื่องบ้างนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จบครึ่งแรกปีศาจแดงบุกมานำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับมาในช่วงครึ่งหลังแอสตันวิลล่าแก้เกมมาค่อนข้างดีแล้วสุดท้ายก็มาตีเสมอจนได้โดยเป็นดักลาสลุยส์กองกลางนะครับไปจ่อๆเข้าไปที่หกสิบเจ็ดแอสตันวิลล่าตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านก็มีโอกาสอีกเพียบเลยนะครับแต่ทำไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นแมนยูไนเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งโดยเป็นจังหวะที่คอบบี้ไมนูเล่นบอลตรงริมเส้นก่อนจะให้ดีดีโกดาโลครอสเข้ากรอบแล้วก็เป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่พุ่งเข้ามาหม่งเต็มๆเลยครับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งที่แปดสิบห้าหลังจากนั้นทั้งสองทีมไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับจบเกมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาชนะแอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งครับและกับสามแต้มในเกมนี้ครับก็ทำให้กองทัพปีศาจแดงมีเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ดแต้มแล้วจากการลงสนามไปยี่สิบสี่นัดจี้วิลล่าอันดับห้าเหลือห้าแต้มแล้วก็สเปอร์อันดับสี่เหลือหกแต้มแล้วครับส่วนเกมต่อไปในสัปดาห์หน้าก็จะเล่นเป็นทีมเยือนอีกครั้งนะครับกับแมตช์เยือนลูตันทาวน์ครับเรามากันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับมากันที่ประเด็นแรกกับราสมุสฮอยลุนยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนี่ถือเป็นเกมที่ห้าติดกันแล้วนะครับที่ราสมุสฮอยลุนยิงได้ในลีกและนี่ก็เป็นประตูที่หกในรอบเจ็ดเกมทุกรายการของเจ้าตัวอีกด้วยนอกจากนี้ครับก็ยังเป็นการยิงแอสตันวิลล่าได้ทั้งเกมเหย้าและก็เกมเยือนของกองหน้าชาวเดนมาร์กรายนี้ด้วยครับ มากันที่ประเด็นที่สองนะครับอังเดรโอนาน่าต้องบอกว่าองค์ลงเลยครับสำหรับนายด่านวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้ครับเผชิญกับความยากลำบากมาตลอดทั้งซีซั่นนี้เลยล่ะและก็มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอยู่เสมอนะครับอย่างไรก็ตามครับในเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าอังเดรโอนาน่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมน่ารอดพ้นจากความพ่ายแพ้ออกมาจากวิลล่าพาร์คเลยครับด้วยการเซฟไปมากถึงเก้าครั้งและก็เป็นเซฟสำคัญถึงสี่ครั้งด้วยกันครับมากันที่ประเด็นที่สามนะครับสำรองฮีโร่สกอตแม็กโทมิเน่กับเกมนี้ครับเป็นอีกครั้งที่สกอตแม็กโทมิเน่ถูกเลือกเป็นตัวสำรองและเอริค เทนฮากก็ส่งเขาลงสนามมาแทนมาคัสแรดฟอร์ดที่เจ็ดสิบสามโดยได้มอบหมายให้แม็กโทมิเน่เนี่ยไปยืนเป็นหน้าต่ำเพื่อจะได้มีโอกาสได้สอดเข้าไปลุ้นทำประตูบ้างขณะที่บรูโน่ แฟร์นันเดสถูกขยับไปเล่นริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็ให้อเลฮันโดกานาโชจากปีกขวาขยับมาเล่นฝั่งซ้ายแทนครับซึ่งสุดท้ายก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าแม็กโทมิเน่เป็นคนโหม่งประตูชัยพาทีมคว้าชัยชนะและก็สามแต้มได้ในเกมนี้และนี่ก็เป็นประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวแล้วนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นำเป็นดาวซัลโวของทีมแบบเดี่ยวๆเลยครับ เรามากันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้แปดคะแนนวันนี้สำหรับโอนาน่าต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับมีจังหวะเซฟช่วยทีมไปมากถึงเก้าครั้งและเป็นเซฟสำคัญถึงสี่ครั้งครับกับลูกยิงของจอห์นแม็กกินหนึ่งครั้งอลิวัตกินสองครั้งและก็เกียวมองลองเล่อีกหนึ่งครั้งซึ่งวันนี้ว่าเขาไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมนะคว้าสามแต้มนั่นเองมาที่แผงกองหลังนะครับเริ่มที่ดิโอโกดาโลได้เจ็ดคะแนนวันนี้สำหรับดาโลก็ต้องยอมรับว่าทั้งขยันและก็โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในเกมนี้เลยนะครับมีจังหวะแท็กเกิลใส่จาคอบแรมซี่ได้อย่างแม่นยำด้วยและที่สำคัญก็เป็นคนครอสบอลให้กับทางสกอตแม็กโทมิเน่โขกประตูชัยในเกมนี้ด้วยครับลุคชอหกคะแนนลุคชอในเกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในช่วงครึ่งแรกคอยขึ้นไปสนับสนุนแรดฟอร์ดทางกราบซ้ายส่วนในเกมรับก็ไร้ปัญหาในการรับมือกับเลออนไบลี่ปีกขวาของวิลล่าเลยครับแต่ทว่าเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับและเอริค เทนฮากก็ไม่เสี่ยงจะให้ลงสนามเล่นต่อในช่วงครึ่งหลังราฟาเอล วารานเจ็ดคะแนนวันนี้สำหรับราฟาเอล วารานถือว่าเป็นอีกคนที่ทำได้ดีเลยนะครับในแผงเกมรับอ่านเกมได้ดีและก็เคลียร์บอลมากถึงเจ็ดครั้งด้วยกันครับและก็ตามประกบออลลี่วัตกินจนเล่นไม่ออกกันเลยทีเดียวแฮร์รี่แม็กไกวร์ เจ็ดจุดห้า คะแนนวันนี้แม็กไกวร์ยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแทนลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับแต่ก็เป็นอีกเกมที่เจ้าตัวน่ะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกแล้วเป็นคนโหม่งแอสซิสต์ให้รัสมุสฮอยลุนทำประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับและในเกมวันนี้มีจังหวะแท็กเกิลไปสี่ครั้งเคลียร์บอลไปห้าครั้งและก็บล็อกลูกยิงไปหนึ่งครั้งครับมาที่ด้านกลางนะครับเริ่มกันที่คาเซมิโร่ได้เจ็ดคะแนนวันนี้สำหรับคาเซมิโร่ก็ถือว่าช่วยเกมรับไว้หลายครั้งนะครับมีจังหวะแท็กเกิลไปถึงเก้าครั้งด้วยกันช่วยโหม่งสกัดบอลก็หลายครั้งแต่ทว่าใบเหลืองในเกมนี้ของเขานะมาเร็วไปหน่อยครับทำให้เจ้าตัวน่ะเล่นได้ค่อนข้างลำบากแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นในเกมที่ทำได้ดีเลยครับคอบบี้ไมนูหกคะแนนวันนี้อาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูด้วยเฉพาะกับการจัดระเบียบในเกมรับครับที่เขาเนี่ยจำเป็นต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้แต่กับส่วนอื่นแล้วถือว่าทำได้ตามมาตรฐานครับ อเลฮันโดร กานาโช หก คะแนน สำหรับกานาโชเกมนี้ครับก็ดูวูบวาบแต่ทว่าก็มาตายตอนจบทุกที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งหลังครับที่มีโอกาสได้ฝังเจ้าบ้านหลายต่อหลายครั้งแต่ก็เฉียดไปเฉียดมาบรูโน่ แฟร์นันเดส เจ็ด คะแนนสำหรับบรูโน่ในเกมนี้ถือว่าตกเป็นเป้าของแฟนบอลแอสตันวิลล่าเลยนะครับ เนื่องจากว่าเคยมาพุ่งล้มเอาจุดโทษที่วิลล่าพาร์คมาก่อนในยุคของโอเลกุนนาโซชา แต่กับฟอร์มการเล่นในเกมนี้ครับก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับทีมค่อนข้างเยอะ มีจังหวะส่งบอลแบบได้เสียให้กับเพื่อนร่วมทีมมีโอกาสได้ลุ้นทำประตูมากถึง แปด ครั้งด้วยกันครับ มาคัส แรดฟอร์ด หก คะแนน สำหรับแรดฟอร์ดเกมนี้ครับถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะเล่นงานแมตตี้แคชแบ็คขวางวิลล่าได้หลายต่อหลายครั้ง แต่ภาพรวมแล้วยังดูขาดขาดเกินเกินๆยังไม่ค่อยมี Impact ต่อทีมสักเท่าไหร่ครับรัสมุส ฮอยลุน เจ็ด คะแนน วันนี้สำหรับฮอยลุนนะครับกดไป หนึ่ง ประตูให้กับทีมในเกมแมตช์นี้ และก็ยิงมา ห้า เกมติดแล้วด้วย ส่วนภาพรวมครับถือว่าขยันไล่บอลช่วย pressing แดนบนได้ค่อนข้างดีเลยครับ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ วิกตอร์ ลินเดเลฟได้ สี่ คะแนน สกอตต์แม็กโทมิเน่ได้ เจ็ด คะแนน และก็จอห์นนี่อีแวนกับโซฟิยันอัมราบัตได้ไปคนละ ห้า คะแนนครับ ในส่วนเอริค เทนฮากนะครับเกมนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้ไป หก คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม